สวัสดีครับเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนๆกันแล้วครับผมวันนี้ครับวันที่สิบแปดกรกฎาคมนะครับวันนี้ครับวันจันทร์ครับหลังจากที่เราหยุดยาวมาอย่างต่อเนื่องนะครับหลากหลายวันเลยนะครับตั้งแต่โอ้โหถ้าใครได้หยุดยาวนี้น่าจะ สี่ห้า วันได้เลยนะตั้งแต่เข้าพรรษานะครับก็น่าจะได้พักผ่อนกันอย่างเต็มที่นะครับในวันนี้ครับวันจันทร์ครับแน่นอนว่ามีเลขเด็ดมาฝากกันนะครับให้เพื่อนได้เตรียมตัวสำหรับรัฐบาลไทยในงวดถัดไปเลยนะครับในวันที่หนึ่งสิงหาคมนั่นเองครับแล้วก็ยังมีฮานอยแล้วก็หวยลาวพัฒนาในวันนี้ด้วยนะครับก็รอติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่กำลังรอเลขเด็ดในวันนี้อยู่สำหรับวันนี้ครับเลขเด็ดที่นำมาฝากกันเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับว่ามีตัวไหนกันบ้างเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขอเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขนี้กันก่อนเลยหวยสุดปี๊ดครับปล่อยเลขเด็ดงวดวันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับรัฐบาลไทยงวดถัดไปครับเด่นเจ็ด หกแล้วก็ห้าครับเลขสองตัวแล้วก็สามตัวไม่พลาดอย่างแน่นอนหนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า ห้า หก ศูนย์ครับนี่คือเลขเด็ดหวยสุดปี๊ดที่นำมาฝากกันใครสนใจเลขเด็ดรัฐบาลไทยในงวดถัดไปครับจัดกันได้ ไปกันต่อครับที่เลขเด็ดเลขนี้ครับหวยกุยซอกกราวครับวงแดงเน้นๆเลขสองตัวตรงครับห้า แปด เก้า สาม เก้า สอง สาม แปด สอง แปดแล้วก็สอง ห้านะครับการดอกจันเน้นๆไว้ให้เลยครับรัฐบาลไทยงวดถัดไปนี้หนึ่งสิงหาห้ามพลาดครับ ไปกันต่อครับที่ฮานอยครับฮานอยพิเศษเน้นสามรองแปด สาม หนึ่ง สาม สอง สาม หก สาม เจ็ด หนึ่ง แปด สอง แปด หก แปด เจ็ด แปด ต่อกันที่ฮานอยปกติเน้นหนึ่งรองสอง หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง เจ็ด สอง ต่อกันที่ฮานอย วี ไอ พี เน้นสองรองศูนย์ สอง ศูนย์ สอง แปด สอง เก้า สอง สี่ สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ สี่ ศูนย์ ปิดท้ายกันที่หวยลาวพัฒนาในรอบสองทุ่มครับเน้นหกกับสาม หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก ห้า หก แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม ห้า แล้วก็สาม แปดนะครับนี่คือเลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับเต็มอิ่มอย่างแน่นอนครับในวันนี้ฮานอยแล้วก็ปิดท้ายที่หวยลาวพัฒนาครับรอลุ้นในช่วงเย็นกันได้เลยสำหรับวันนี้เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ